ขอโอกาสพระภิกษุนะครับเจริญพรญาติโยม วันนี้เป็นธรรมะรับอรุณ นะให้พวกเราตื่นรู้รับวันใหม่กับอริยสัจแห่งจิต คุ้นเคยกันหรือยังกับอริยสัจแห่งจิต พูดมาหลายวันนะ จริงๆแล้วเนี่ย คือถ้าเราเป็นไปกับความเคยชิน เราจะไม่เห็นอริยสัจ ดังนั้นเนี่ยการโจทย์ ตัวพวกเราเองด้วยพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะว่าตัณหาเป็นเหตุแห่ง ทุกข์อันนั้นการจำได้ในอริยสัจแห่งจิตเนี่ย ว่าจิตของผู้ปฏิบัติจะต้องสอดคล้องกับ อริยสัจสองข้างต้น ว่าทุกข์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ข้างนอก นะข้างนอกเนี่ย ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร เพราะว่าข้างนอกเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เสมอกันด้วยความเป็น กรรมและผลของกรรม ด้วยความเป็นทุกข์โดยส่วนมากดังนั้นจึงทำให้ถ้าเราเห็นข้างนอกเนี่ยเสมอกัน นะถือว่าใจของเราเนี่ยเริ่มสอดคล้องกับสังสารวัฏ นะโดยการที่เราระลึกชาติไม่ได้แต่ต้องเชื่อ นะเชื่อก่อนว่า กรรมไหนที่เราจะไม่ทำเสมอเหมือนกับคนอื่นนะไม่มี วิบากไหนที่เราจะไม่ได้รับจากกรรมที่เสมอกัน วิบากจึงเสมอกัน ดังนั้นจึงทำให้ชาตินี้ชาติเดียวเนี่ยเราอย่าไปหลงอาการของจิต ในการที่เขาปกป้องตัวเอง ในการที่จะรักษาความสุข จึงทำให้แพะคือคนข้างนอก ดังนั้นการที่เราโจทย์ตัวเองหรือการใส่ร้ายป้ายสีเป็นการฝืนใจในเบื้องต้นคือการปฏิบัติ ดังนั้น อริยสัจแห่งจิต ในอริยสัจสองเบื้องปลาย การเห็น ตัวเองเป็นศัตรูนั่นแหละคือมรรค การเห็นจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเนี่ยเห็นอะไรเห็นว่าตัณหาหรือตัวเองคือศัตรู คนที่ทำเราทุกข์ก็คือการ ส่งออกไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นเบื้องต้นของการก่อทุกข์ ดังนั้นเนี่ยเห็นยาก นะเห็นยากเพราะว่าความเร็วของจิต ดังนั้นจึงทำให้เบื้องต้นการที่เราจะขึ้นไปถึงต้นตอ ก็คือ อวิชชาและตัณหาเนี่ย ในการที่จะก่ออุปาทานคืออัตตาตัวตนขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องจัดการเรื่องของกรรมที่มันเป็นทุจริตทางกายวาจาของเรา โดย อวิชชาและตัณหาเนี่ยความอยากเป็นตัวขับเคลื่อน ดังนั้นจึงทำให้ถ้าเราเปลี่ยนกายวาจาใจของเราให้ดีโดยใช้ความเข้าใจ ที่มาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้น ตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์เราเชื่อก่อนและเราก็สังเกตว่า เวลาทุกข์เกิดขึ้นทุกครั้งความขุ่นใจความไม่สบายใจความกังวล หรือความโกรธ ไม่ใช่ข้างนอก คือ ข้างใน นะโยมแม่วันดีเห็นยัง เห็นแล้วนะเมื่อก่อนข้างนอกข้างนอกเลยแหละข้างในมีความรู้สึกว่าเราเป็นคนดีนะ เราปฏิบัติมีปรีติมีอะไรแบบนี้เราไม่มีกิเลส ดังนั้นเราไม่ใช่พระอรหันต์ดังนั้นถ้าเผื่อว่า คนที่ไม่เห็นกิเลสจะละกิเลสไม่ได้กิเลสนั่นแหละเรา ดังนั้นตาเรามองได้หมดเลยยกเว้นดูตัวเอง ดังนั้นจึงทำให้กัลยาณมิตรจึงเป็นคำตอบของ เนยบุคคลหรือคนในยุคนี้นะ ดังนั้น พอทุกข์เกิดขึ้นให้เราย้อนกลับมาว่าเรายึดอะไร การที่อาตมาให้พวกเราตั้งอัตตสมาปณิธิว่าเวลาทุกข์ทุกครั้งเกิดขึ้นนะพิจารณาเรื่องกรรมของกรรมและผลของกรรมพอหายแล้วเนี่ยว่าเราทำมาเอง ให้ หาสมุฏฐานของทุกข์นั้นให้ได้ว่า แล้วที่ทุกข์มันเกิดขึ้นจากการรับอารมณ์ไม่ดีทำไมต้องทุกข์ พบว่าพระองค์บอกว่าต้องยึดอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคราวนี้ อย่างที่เราคุยกันว่าเรายึดในลาภยศสรรเสริญและสุข ที่เป็น วิบากที่ดีเสื่อมลาภเสื่อมยศถูกนินทาเป็นทุกข์ที่เราไม่ชอบคือเป็นวิบากที่ไม่ดี วิบากที่ ดีกับไม่ดีอันไหนมากกว่าในสังสารวัฏ
ไม่ดีมากกว่า
ไม่ดีมากกว่าให้จำไว้ว่า ดังนั้นจึงทำให้การในยึดในสิ่งที่มันน้อยเนี่ยจึงทำให้สัตว์เนี่ยเป็นทุกข์ในเบื้องต้นนะ เรามาดูครั้งที่แล้วเมื่อวานเราคุยกันเรื่องของลาภยศสรรเสริญไปแล้วหยาบกลางและละเอียดนะที่เราจะต้องพิสดารเพราะว่าการที่เราเห็นตัวเอง ชัดว่าเราไม่ดีตรงไหนเนี่ยความไม่ดีของเราหรือตัณหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมากอย่างที่เคยยกตัวอย่างว่า ถ้า ครูที่โรงเรียนเนี่ยบอกว่าลูกเราไม่ดีลูกเราเกเร ถ้าเรารักลูกเราเราก็จะไม่หาว่าเกเรอย่างไรเราจะมีความรู้สึกว่าใช่เด็กมันยังเด็กอยู่เด็กไม่รู้ ก็เลยเกเรเป็นเรื่องปกติ การที่เราอยากก็เป็นเรื่อง ปกติก็เป็นเหตุแห่งทุกข์ใช่ แต่ก็ไม่ได้หาอะไรแต่ถ้าเราหาว่าเราติดข้องใน ลาภยศสรรเสริญหรือความสุขมันจะเห็นความไม่ดีเกิดขึ้นมาค่อนข้างเริ่มชัดเจนขึ้น ว่าเราเป็นคน เป็นไงเอ่ย สมมุติถ้าเผื่อว่าสรรเสริญนะเมื่อวานคุยกับอาจารย์ตุ๊โปะว่า คนหนึ่งทำบุญ10,000เท่ากันสองคนนะ อีกคนหนึ่ง เวลาที่อาการปรากฏเกิดขึ้นคือเวลาที่เขาไม่ประกาศชื่อ อีกคนหนึ่งรู้สึกยังไงเอ่ย มีความรู้สึกไม่ได้คือมีความรู้สึกว่าฉันทำบุญมาแล้วเนี่ยทำไมเธอ เจ้าภาพนี่ใช้ไม่ได้เลยนะตกหล่นไม่ประกาศอีกคนหนึ่งมีความรู้สึกว่าได้บุญแล้วมีความสุข เขาไม่ประกาศดีแล้วอะไรแบบนี้เราก็ไม่ต้องการให้ใครรู้ ดังนั้นก็คือพูดง่ายๆว่าทุกข์ที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเกิดจากการที่เรายึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่มองไม่เห็น เราเห็นว่าเขาทำไม่ดี คนทำบุญแล้วไม่ยอมประกาศ นึกออกไหม ถ้าเราปรุงแต่งออกไปข้างนอกอ่ะมันจะไม่เห็นจิต ดังนั้นเนี่ยมรรคเนี่ยคือการที่เห็นว่าสิ่งที่เลวร้ายมันอยู่ข้างในมันไม่ได้อยู่ข้างนอกขบวนการข้างนอกเป็นเรื่องของกรรมและผลของกรรม ทุกคนเสมอกันเพราะมีกิเลสเป็นตัวขับเคลื่อนกรรมแต่ทุกคนนะไม่เห็น อันนั้นเรามาสรุปกันนิดนึงว่า ลาภยศสรรเสริญสุขเนี่ยที่แบ่งเป็นหยาบกลางละเอียด เป็นความที่เราจะต้องเห็นนะว่าหยาบกับกลางเนี่ยเป็นเรื่องการแสวงหา เห็นได้ง่าย เห็นได้ง่าย ส่วนละเอียด เห็นได้ยากและปกปิดเพราะว่า เรามองไม่เห็นและมีการลวงตัวเองที่เรียกว่าวัญจกะธรรม นะเดี๋ยวเรามาดูว่า ส่วนลาภอย่างหยาบ ไหนลองดูซิว่าจำกันได้ไหมชี้ลายคนดีไหม ลาภอย่างหยาบคืออะไร ลาภก็คือสิ่งที่ได้มาทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะ อย่างหยาบคือ การแสวงหาเกินปัจจัยสี่ อะไรที่เกินปัจจัยสี่ทั้งหมดนี่แหละมันเป็นเรื่องของความหยาบเราไม่เห็นในการที่เราอยากได้สิ่งเหล่านั้นนะลาภอย่างกลาง นะปัจจัยสี่ดังนั้นลาภอย่างหยาบเนี่ยเวลาที่คนหาเกินปัจจัยสี่เนี่ย พอเวลาเป็นไงเอ่ย รถพัง หรือรถถูกข่วนเนี่ยรู้สึกยังไง มันทุกข์จนกระทั่งมีความรู้สึกว่าเอาปืนไปยิงได้เลยนะ หรือหมาสุนัขมาฉี่ที่ล้อรถ เอาปืนไปยิงสุนัขคนอื่นนะ ดังนั้นจึงทำให้เรื่องพวกนี้เราอย่าคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ การยึดในของหยาบๆจิตก็หยาบ ยึดของกลางๆเช่นยึดในปัจจัยสี่เราก็มีความรู้สึกว่าทุกข์เพราะบ้าน ทุกข์เพราะเสื้อผ้าอะไรเป็นต้นเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่ามันก็ลดลงมา ก็อาจจะไม่ฆ่าคนนะ ก็คือยึดกลางๆก็ทุกข์กลางๆนะส่วนลาภอย่างละเอียดเป็นยังไง การไม่ได้แสวงหาปัจจัยสี่แต่เป็นการรักษาปัจจัยสี่การที่ไม่ได้แสวงหาทุกข์ก็เกิดน้อยหน่อย การที่จะไปทำร้ายใครก็น้อยหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้แสวงหาเราแค่รักษาให้คนอื่นเขาความเป็นเจ้าของมันลดลงไหม ถ้าเราไม่ได้แสวงหามันลดลงแต่ยังยึด ดังนั้นยึดสิ่งไหนก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้นนั่นแหละ แม้ว่ายึดน้อยก็ยังทุกข์น้อยถามว่าพระภิกษุทุกข์ไหม กุฏิหลังคารั่ว <laughs> ไม่ใช่ของเราแต่ต้องรักษาให้เขาแต่เรายึดไง ดังนั้นจึงทำให้ทุกข์จึงเกิดขึ้นดังนั้นโลกธรรมคนที่ไม่ยึดคือพระอรหันต์ ดังนั้นเราเนี่ยต้องพยายามให้เห็นก็คือแค่รู้ว่ายังยึด รู้ว่ายังยึดเพราะว่าเรายังมีอนุสัย ตราบใดที่เรายังมีปัจจัยต้องยอมรับให้ได้ว่ากิเลสเกิดขึ้นได้แต่ขอให้ เห็นหรือรู้ อย่า ไม่รู้นะถ้าไม่รู้นี่เรื่องซับซ้อนมากเลย ลาภยศยศอย่างหยาบเป็นยังไง เป็นการแสวงหา เป็นการแสวงหายศทางสังคมยศก็คือ การที่ต้องการให้คนอื่นเนี่ยเป็นไปอย่างที่เราต้องการ มีทั้งทิฏฐิและมานะมีทั้งตัณหาด้วย นั้นยศเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเดช ให้ทำอย่างนี้ให้ทำอย่างนี้ให้ทำอย่างนี้ ยศอย่างหยาบก็คือคุมคนได้มากๆคือยศที่เขาแสวงหากัน ส่วนยศอย่างกลางเป็นยังไง เป็นยศที่เราสร้างขึ้นมาเอง เราต้องการให้ลูกเราเป็นอย่างนี้เราต้องการให้เพื่อนเราเป็นอย่างนี้ด้วยความปรารถนาดี นะว่าจะให้สิ่งที่ดีกับเขา ถ้าเราต้องการถ้าเรามียศเยอะ เวลาลูก ไม่ฟังเรา ทุกข์ไหม โยมแม่วันดีทุกข์ไหม <laughs> ลูกไม่ฟังอะนะลูกเกเรอะไรแบบนี้ ลูกไปติดยาเนี่ยโห เสียใจมากอะเนาะเห็นบุหรี่ในกระเป๋าเสื้อนักเรียนลูก <laughs> นะก็ตีใหญ่เลย <laughs> ทำไมถึงอะไรแบบนี้นะรักลูกให้ผูกรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีดังนั้นความรักด้วยตัณหายังไงก็ทุกข์ ทุกข์ทั้งเราทุกข์ทั้งเขาที่ยึดกันจมกันทั้งคู่ คนที่ถูกกระทำก็โกรธหรืออะไรก็ตามดังนั้นไม่มีดีเลยนะการรักกันแบบผูกพันน่ะแต่ถ้ารักแบบเมตตาเนี่ยมีแต่ให้ ไม่ได้เอาคืนทั้งนั้นเลยเขาจะไม่ดีก็ ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวไปเลิกยากัน นะเดี๋ยวเราไปเลิกยากันเอาใหม่ นะเราไม่ได้ทุกข์เลยถ้าเรามีความรู้สึกว่ากรุณาด้วยโสมนัสว่านี่คือความเป็นจริงของสัตว์ที่ทุกข์ นะ ลาภยศยศอย่างกลางรู้แล้วเนะแล้วยศอย่างกลางทุกคนมี ทุกคนสร้างยศให้กับตัวเองโดยที่ไม่รู้รู้ไหม รู้นั่นแหละโยมหมวยเข้าบ้านเป็นยังไง อะไรแบบนี้นะ ดังนั้นจึงทำให้ ฐานะเราสร้างเอง เพราะว่ายศตรงนี้มันไม่ใช่ยศโดยที่เขาสร้างขึ้นมาเราสร้างขึ้นมาเองดังนั้นฐานะจึงไม่ค่อยมีเราการบริหารชีวิตคนอื่น จึงทำให้นั่นแหละมันจึงเป็นทุกข์อย่างกลางนะ ส่วนยศอย่างละเอียดเป็นยังไง เมื่อวานบอกไปแล้วที่พูดซ้ำเพื่อเราจำได้คือยศที่ เราไม่ได้แสวงหาเป็นยศที่ เรารักษาเพราะเขาให้ตำแหน่งความเป็นครูบาอาจารย์ความเป็นพ่อแม่ นะเขาให้มาดังนั้นพอให้มาปุ๊บเราก็ทำดีนะอยากให้เขาได้ดีแต่ทำไมทุกข์ นึกออกไหมเอ่ยนะดังนั้นจึงทำให้ยศที่ แม้ว่าเราไม่ได้แสวงหาแต่ว่าเวลาถึงวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมี บางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องช่วยเหลือคนอื่นดังนั้นเนี่ยตราบใดที่เรายังไม่ใช่ พระอนาคามีพระอรหันต์เราจะเกิดทุกข์พวกนี้ได้แต่ขอให้เห็นว่าทำไมถึง ขุ่นใจกับความไม่ดีของคน ก็เพราะว่าเราต้องการให้เขา ได้ดี ไอ้ความต้องการได้ดีคือการยึดในความดีนั่นแหละ เป็นโลกธรรมอย่างละเอียด อันสุดท้ายวันนี้ที่จะพูดถึงเอาสรรเสริญไปก่อนนะสรรเสริญเมื่อวานอย่างหยาบเป็นยังไง สรรเสริญคือ การแสวงหาสรรเสริญด้วยมิจฉาปฏิปทา แข่งกันตกปลา แข่งกันทำอะไรก็ตามแต่เราให้ถ้วยแล้วก็สรรเสริญกันทั้งโลก นะนั่นคือลักษณะของมิจฉาปฏิปทาก็คือเป็นไปโดยบาปอกุศล เป็นการแสวงหาที่ไม่ถูกครรลองของธรรม ส่วนสรรเสริญอย่างกลางคือสัมมาปฏิปทาที่เมื่อกี้บอกว่าทำบุญกันคนละ 10,000 แต่อีกคนหนึ่งต้องการประกาศชื่อ หรือมีความรู้สึกว่าถ้ามีใครนินทาเราว่าเราอะให้ 10,000 เพราะว่า อยากได้หน้า คนอื่นก็ทำกัน1,000 ยายนี่ทำ10,000แล้วถ้าเผื่อว่าเราได้ยินน่ะได้ยินเขากำลังพูดอยู่เราเดินมาเนี่ย เป็นไงเอ่ย ถ้าคนยึดเยอะก็จะมีความรู้สึกว่า ทุกข์เยอะแล้วก็จะต้องเข้าไปจัดการกับคนที่แต่คนที่ยึดน้อยก็มีความรู้สึกว่าเขาคงไม่เข้าใจเรา เราไม่ได้คิดแบบนั้นเรามีความรู้สึกว่า เราพอมีเราก็เลยให้ไม่ใช่ว่าเขาให้1,000เราให้10,000อะไรแบบนี้นะนั่นจึงทำให้การยึดในสิ่งเหล่านี้เนี่ย อาการปรากฏจะเป็นตัวบอกว่าเรายึด บางครั้งอ่ะเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ยึด อย่าเพิ่งพูดว่าเราไม่ได้ยึดเพราะว่าเราไม่ใช่พระอรหันต์ ให้สังเกตว่า เราอาการปรากฏคือเราขุ่นใจหรือเราทุกข์ไหมเมื่อเขานินทานะสรรเสริญอย่างละเอียดจำได้ไหม สรรเสริญอย่างละเอียดเป็นยังไง การที่เราไม่ได้แสวงหา คำชม แต่ว่าเราแค่มีความรู้สึกว่ารักษาสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น เราต้องการให้คนอื่นรู้สึกดีกับเรา จริงๆแล้วก็ยังเป็นการเห็นแก่ตัว ทำไมไม่ทำอะไรให้คนอื่นโดยที่ไม่ต้องการความรู้สึกดีของคนอื่นได้ไหม เพราะว่าแต่ละคนน่ะเวลาที่เขาเครียดอ่ะเขาไม่ได้เครียดเพราะเรา เขาเครียดเพราะคนอื่น แต่เราต้องมองหน้าว่าทุกคนเนี่ย หน้าเป็นยังไงบ้างกับเราคุยกับเราเป็นยังไงบ้าง คนเราบางครั้งเขาวางจิตไม่ถูกเวลาที่เขา หงุดหงิดคนอื่นน่ะเขาพานหมดแหละ เขาไม่สามารถคุมได้แยกได้ว่าฉันจะต้องคุยกับเธอดีทุกครั้งนะ ไม่ได้ ดังนั้นจึงทำให้ ไอ้ตัวสรรเสริญตรงนี้แหละเราไม่รู้ตัวเลยว่าเราต้องการให้คนอื่นรู้สึกดีกับเราโดยการไปทำดีสารพัดโดยมีความชอบธรรมว่าฉันเป็นคนดีฉันทำให้คนโน้นคนนี้ แต่อาการปรากฏคือเวลาที่เขา รู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกอะไรก็ตามแต่เราขุ่น คำว่าขุ่นเล็กๆน้อยๆนั่นแหละทุกข์ถึงแม้ว่าไม่ได้ทุกข์มากก็ขอให้ดูตรงนี้นะสุดท้ายเรื่องอะไรเอ่ย สุข สุขอย่างหยาบเป็นยังไงในการแสวงหา สุขอย่างหยาบ ต้องเดาแล้วนะ อะไรเป็นสุขอย่างหยาบ ฮะ ตุโปะยังอาจารย์ตุโปะลองเดาสิอาจารย์หนุ่ม สุขอย่างหยาบ แสวงหาอะไรดี ฮะ แสวงหาอะไรดี สุขก็คือถ้าเราดูนะถ้าเราแบ่งสุขเนี่ยแบ่งให้ง่ายเนี่ยแบ่งโดยโลกนะโดยอายตนะโดยทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้าแบ่งแบบนี้เนี่ยเราจะคุมกับสถานการณ์หรืออารมณ์ที่เข้ามาดังนั้นความสุขทางตา เราแสวงหาไหม เวลาไปเมืองนอกเนี่ยใครชอบไปเมืองนอกหรือใครชอบไปต่างจังหวัดหรือใครชอบซื้อทีวีซื้อบ้านคนอะไรก็ตามแต่หรือว่า แต่งตัวหรือว่า ให้ลูกดูดีอะไรก็ตามแต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นเพราะว่า ความสุขทางตาเราถ้าเห็นลูกเราแต่งชุดสวยเนี่ย มันรู้สึกลูกเรา แสดงว่าการแสวงหาความสุขทางตาโดยการ เอาลาภเอาอะไรไปจัดการลูกเนี่ยลาภยศสรรเสริญนะเพื่อความสุข ความสุขเป็นสิ่งที่ละยากที่สุด พระอริยบุคคลก็คือพระอรหันต์เท่านั้นที่จะละได้ พระอนาคามีพระสกทาคามีและพระโสดาบันละสุขยังไม่ได้ ดังนั้นจึงทำให้สุขตรงนี้เป็นของละเอียดดังนั้นความสุขทางตาเนี่ย ให้เราดูว่าอย่างหยาบก็คือตาหูจมูกลิ้นและกาย ที่ว่าหยาบแล้วสำหรับเรายังไม่หยาบนะแต่สำหรับพระอริยบุคคลถือว่าหยาบ คำว่าหยาบก็คือยังแสวงหาทางตาอยู่ ยังแสวงหาเสียงเพราะๆอยู่ยังแสวงหากลิ่นหอมๆอยู่ยังแสวงหารสอร่อยอยู่ยังแสวงหา การสัมผัสที่ดีต้องนอนให้นุ่มเมื่อยไม่ได้ต้องนวดหายามาทำอะไรก็ตามแต่กินยาผ่อนคลายอันนั้นสิ่งเหล่านี้คือหยาบ แต่เราอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าเนี่ยแหละ จุดกำลังที่จะก่อ ทุกข์ขึ้นมาหรือ ระเบิดเวลา รออกุศลวิบากเบียดเบียนออกทางตาเราไปปุ๊บ ทุกข์ทันทีเลยเมื่อ คนมาทำให้พื้นที่ความสุขทางตาเราหายไป พื้นที่ความสุขหูหายไปเวลาใครกล นะหรือว่าพื้นที่ความสุขทางจมูกเวลาใคร เอาขยะ หรือสูบบุหรี่เราจะมีความรู้สึก ต้องจัดการเนี่ยไม่ดี <laughs> อะไรก็ตามแต่นะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราทำนิสัยเหมือนเขามาในอดีตรู้ไหม และก็เป็นผลที่เราทำมาเองส่วนเขาทำกรรมใหม่เขาจะได้รับในอนาคตแต่คนที่มันมีปัญหาในขบวนการคือการที่เราไปยึด ในสิ่งที่มันน้อยๆคือกุศลวิบาก จึงทำให้ทุกอย่างมีปัญหาดังนั้นจึงทำให้ ลาภก็คือการติดในความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายและกายนะให้เราไปสังเกตนะว่าสุขทางตาเนี่ยมันมากแค่ไหนที่ไปติด สุขทางหูมากแค่ไหนจมูกมากแค่ไหนลิ้นหรือทางกายนะ สุขการแสวงหาสุขอย่างกลางคืออะไร สุขอย่างกลาง อันนี้ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะนี่คืออาจารย์พิสดารให้พวกเราได้เห็นสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีในคัมภีร์ แต่ว่าเราจะต้องพิสดารฮะ เป็นอุเบกขาก็ ไม่เชิงนะแต่ว่านี่เรากำลังพูดเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายเป็นสุขอย่างหยาบให้เดาก็เดาได้ว่าสุขอย่างกลางคือ สุขทางใจ สุขทางใจเนี่ยมันไม่ได้แสวงหาวัตถุหยาบๆให้เห็นชัดเจนนะ แต่ว่าการที่เรา คิดเป็นไปกับความสุขเรื่อยๆนั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยสุขเหล่านี้มาจากไหนมาจาก สุขทางตาหูจมูกลิ้นกายที่ได้มาแล้ว แล้วก็มาบริหารทางใจอีกนั่งนึกนั่งอยากนั่งอะไรเนี่ยนะบางครั้งเราก็ไม่เห็นว่าทุกข์เพราะความคิด ดังนั้นความคิดของเราเนี่ยขอให้เรามีความรู้สึกว่าขอคิดอะไรก็ได้คิดให้ดี ให้มันมีความสุขดังนั้นจึงทำให้พอ มีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาก็ตามแต่ทำให้ความคิดของเราเนี่ยเริ่มถูกรบกวนพื้นที่ของความสุขคนนั้นเริ่มเครียดเริ่มทุกข์เกิดขึ้นนะ ทุกอย่างละเอียดคืออะไร ไม่ได้แสวงหา ทุกอย่างละเอียดคือ สุขอย่างละเอียดคือ เดา ถูกไหม จานนม <laughs> จานทุโปะ สุขอย่าง ละเอียดเลย คนที่ละได้คือพระอรหันต์ สุขอย่างละเอียดคือ เนกขัมมสุข สุขทางใจนั่นแหละ คนที่ยึดในกายละกายได้คือพระอนาคามี คนที่ละใจได้แม้กระทั่งผู้รู้เนี่ยก็ต้องทิ้งคือเนกขัมมสุขก็คือผู้รู้ของพระอริยบุคคล พระอรหันต์ท่านวางเนกขัมมสุขได้ ดังนั้นเนกขัมมสุขต้องรีบวางไหม อย่าพึ่งนะจนกว่าจะถึงอนาคามิมรรคและเริ่ม ละสลายเรื่องของผู้รู้ แต่ผู้รู้ที่เป็นสุขเนี่ยควรจะดูกายให้ละเอียด ดังนั้นก่อนที่เราจะดูกายเราต้องดูอะไรเอ่ย เราจะต้อง เข้าใจเรื่องกรรมและผลของกรรมและเข้าใจว่าตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์และละตัณหาจึงเห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงคือนามธรรมและรูปธรรม เอาสุขตรงนี้ไปดูเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นว่า มันมีปัญหา นามธรรมรูปธรรมที่เป็นสังขารมีปัญหาคือมัน ไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตาซึ่งตรงนี้ต้องไม่ใช่ความคิดต้องเป็นความรู้สึกในการทำความรู้ นะวันนี้ก็ จบในเรื่องของโลกธรรม ดังนั้นเวลาที่ทุกข์เกิดขึ้นก็คือความขุ่นใจกับอารมณ์ที่ไม่ดีอารมณ์ที่ไม่ดีคือเป็นวิบากที่เราทำมา ความขุ่นใจเป็นทุกข์ที่ไม่เกี่ยวกับคนอื่น ความขุ่นใจตรงนี้เป็นการที่เรายึดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งในโลกธรรม หยาบกลางและละเอียดเมื่อได้รับโลกธรรมฝ่ายเสื่อม เรายึดโลกธรรมฝ่าย ดีนะขอให้กลับไปดูให้ละเอียดนะ อนุโมทนากับพวกเรา สาธุ